ขอบคุณมากค่ะคุณป้าแคนดี้ สวัสดีเพื่อนๆ วิทยากรทุกท่านคุณมัสสุรีเพื่อนๆที่แม่ซีบอกทีมงานแอดมินแล้วก็คนไทยทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้นักโทษชายประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาขู่ม็อบมุ้งมิ้ง สิบสี่ ตุลาอย่าทำผิดกฎหมายลั่นไม่อยากให้เกิดความรุนแรงมากขึ้น มึงจะทำไมหรือไอ้ตู่ฮั่นจันทร์โอชามึงจะวางแผนชั่วให้ลูกน้องมึงออกมาสร้างสถานการณ์ใช่หรือไม่ม็อบมุ้งมิ้งเขามีสมองมีสติปัญญามึงก็รู้หรือมึงไม่เห็นถ้ามึงทำอะไรเยาวชนมึงคิดหรือว่ามึงจะมีที่อยู่มึงยืดเยื้อเองถ้ามึงทำตามเด็กขอร้องตั้งแต่แรกเอาสวสวะขยะออกไปแล้วแก้รัฐธรรมนูญนิดหน่อยมันก็จบแล้วแต่มึงมันโง่ไอ้ปัญญาทึ่มขนาดโกงเลือกตั้งเข้ามายังกลัวเสียงสนับสนุนจะไม่พอไอ้เย็ดแม่ตาเหล่ ปีห้าสามมึงฆ่าเสื้อแดงกลางกรุงไปกี่ศพทหารเหี้ยๆของมึงโยนทั้งระเบิดระดมยิงยิ่งกว่าข้าศึกสงครามคลิปมึงลบไม่ได้ไอ้ฆาตกรพันศพมันว่อนไปทั่วโลกมึงมุดหัวอยู่แต่ในกะลามึงไม่เห็นไอ้ลูกหมา มึงกลัวว่าถ้ามึงลงจากอำนาจมึงคือนักโทษเดนตายมึงห่วงลูกสาวมึงหรือไอ้ประยุทธ์ ถ้ามึงลงจากอำนาจมึงรู้ดีว่าใครจะจัดการกับมึง กูบอกมึงแล้วว่าหนึ่งต่อหนึ่ง สิบสามศพน่ะเขานับไว้เรียบร้อยว่ามีใครบ้างและมึงก็หนีไม่รอดมึงถึงอยากตายคาเก้าอี้นายกและถึงแม้ว่ามึงจะต้องฆ่าประชาชนมึงก็จะทำเพราะมึงมันระยำมาตั้งแต่เกิดแล้วไอ้กาลีทรรักษ์ เดินหน้าขายประเทศเพราะตระกูลค้ายาเสพติด ยาเสพติดที่ทำลายอนาคตของเยาวชนและคนที่ติดยาที่ตระกูลไอ้วชิราลงกรณ์มันผลิตขายจนเยาวชนติดกันงอมแงมคนบาปหนาอย่างพวกมึงไม่เคยสะดุ้งกลัวต่อบาป ประเทศไทยมันวิกฤตแล้วจริงๆไม่ใช่วิกฤตแค่เศรษฐกิจเท่านั้นแต่คุณภาพของประชาชน ก็วิกฤตมากด้วยใต้การปกครองของไอ้วชิราลงกรณ์กษัตริย์วิปริตสายเลือดเอากันเองในพี่น้องส่งผลรุนแรงถึงขนาดนี้แถมแต่ละคนก็ติดคดีทั้งลูกพี่และลูกน้องเพราะฉะนั้นการทำชั่วช้าสารเลวมันช่างง่ายดายสำหรับคนกลุ่มนี้คือตระกูลมหิดลมีไอ้วชิราลงกรณ์กับอีถึกขาทางสิรินธร และทหารคือไอ้ประยุทธ์มีลูกน้องคือกองกำลังผาเมือง ที่มันยิ่งเลวร้ายคือมีพวกนักการเมืองที่คอยช่วยเหลือไอ้พวกสารเลวนี้และยิ่งมีกฎหมาหมามีพรรคพลังประชารัฐรัฐมนตรีรังโจรและสว ยิ่งมีทหารนายพลด้วยหกตัวถึงแม้จะแถว่าไม่รับเงินเดือนสวแต่ก็ขอเสนอหน้าเป็นสวไม่รู้หาสิแตกอะไรหกนายพลหัวดอรูดากนี่มิน่าเล่าถึงออกมาเห่าว่าสวทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญหัวควยไอ้หน้าเหี้ยเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ถ้ายุบสวแล้วมึงจะตายไหมคะ แถมยังมีตัวเสริมอย่างภูมิใจไทยและพรรคเพื่ออะไรก็ไม่รู้ที่ต้องยอมจำนนเพราะมีคดีและอยากกลับมาอย่างสง่างามไอ้นรกพวกนี้จึงไม่สนอนาคตของเยาวชนรุ่นใหม่และการเปลี่ยนแปลงยังอยากอยู่ใต้ตีนไอ้กษัตริย์จันไรคนนี้เพื่อกอบโกยผลประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเคยแล้วโยนเศษเสี้ยวเนื้อติดกระดูกเหมือนเดิมคนวิปริตเอ๋อปกครองประเทศคนโง่บริหารประเทศทหารนายพลส่วนใหญ่มีคดีติดตัวทั้งนั้นนักการเมืองก็คดีพัวพันศีลเสมอกันของคนเหล่านี้คือความโลภที่ไร้ขีดจำกัด ประชาชนจึงโชคร้ายที่น่าเสียดายคือประชาชนบางส่วนยอมจำนน มีพวกชนชั้นบนบางคนบอกจะไม่ยอมติดคุกแม้สักวันเดียวแต่ประชาชนชั้นล่างโดนยิงตายกลางถนนเป็นพันทั้งระเบิดทั้งปืนประชาชนมือเปล่า พอวันเวลาผ่านไปเขาก็ลืมเฉยและเฉยเมยมันช่างเป็นกะลีกะลียุคยุคมืดบอดอย่างเต็มขั้นคนจนไม่มีสิทธิ์อะไรเป็นทาสศักดินานี่คือกลาบุรี ตระกูลอัปรีจันทานวชิราลงกรณ์มหิดลมีทาสผู้จงรักภักดีคือนักโทษชายประยุทธ์จันทร์โอชาที่ร่วมมือกันมาตั้งแต่อีสิริกิติ์เรืองอำนาจมากกว่าไอ้บอดภูมิพลเพราะฉะนั้นไอ้จันทานวชิราลงกรณ์จึงไว้ใจไอ้ประยุทธ์มากที่สุด มีนักพูดบางคนบอกว่าไอ้จันทานวชิราลงกรณ์อยากให้ไอ้ตาเหล่ลงมันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดฝันเฟื่องเพ้อเจ้อทำให้คนฟังและนักต่อสู้ไขว้เขว ไอ้ตาเหล่มีภาษีกว่าราชวงศ์บางคนด้วยซ้ำ ขนาดอีบัวบานเสนอตัวเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายก เจอไอ้ตาเหล่สวนเปรี้ยงเดียวพรรคอีบัวบานก็โดนยุบ พรรคไทยรักษาชาติพรรคการเมืองที่อายุสั้นที่สุดแต่ความจำของนักพูดบางคนสั้นกว่าค่ะ มันจะมีใครในโลกนี้ที่สามารถจัดสรรงบล่องหนให้ไอ้จันทานวชิราลงกรณ์มหิดลได้มากเท่ากับไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาตาเหล่คะถามหน่อย งบล่องหนปีหนึ่งเป็นล้านล้านบาทเนี่ยในปัตตภีนี้มีมันคนเดียวที่ทำได้ ไอ้จันทานวชิราลงกรณ์จะพยายามเก็บไอ้ตาเหล่ไว้แล้วให้พรรคการเมืองไร้ศักดิ์ศรีมาช่วยพยุงไอ้ตาเหล่อันนี้ค่ะที่มันจะทำถ้านักพูดบางคนยังฝันว่าเดี๋ยวอะไรก็จะดีขึ้น ค่ะดีขึ้นแต่พวกมัน ส่วนไอ้พวกฝุ่นใต้ตีนก็กินน้ำใต้ตีนไอ้จันทานวชิราลงกรณ์และลิ่วล้อต่อไป ขออธิบายคำว่าจันทานวชิราลงกรณ์นะคะคือไอ้บอดภูมิพลกับอีซีริกิตมีศักดิ์เป็นญาติกันมีลูกด้วยกันศาสนาพราหมณ์ฮินดูจะเรียกว่าจันทาน และตระกูลไอ้บอดภูมิพลมันก็เป็นพราหมณ์ฮินดูสังเกตเวลามันทำพิธีในวัดพระแก้วจะมีแต่พราหมณ์มาทำพิธี และพวกมันก็เป็นจันทานมาตั้งแต่ตอนรัชกาลที่สองแล้วที่ไอ้หัวล้านเลิศล่านภาลัยเอาลูกพี่ลูกน้องมาทำเมีย ตระกูลจักรีคือจันทานค่ะ ประเทศไทยจะดีขึ้นคือคนรุ่นใหม่ที่ก้าวไกลและก้าวหน้ากว่าไดโนเสาร์ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงให้ทุกคนอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเท่านั้นไดโนเสาร์ที่มีคดีชนักติดหลังจะทำอะไรได้ในเมื่อกฎหมายเขียนเพื่อโจรและสมุนขอเปรียบเทียบชัดๆฟังดีๆนะคะกรณีทหารเลวอย่างไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชากับพรรคการเมืองเหลี่ยมจัด ร่วมงานกันเหมือนไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่คนบรรลัยคือประชาชนค่ะไม่ไปไหนอ่างกระทะทองแดงตุ๋นเปื่อยแล้วเปื่อยอีกขนาดยังไม่ได้ร่วมงานกันงัดข้อกันในสภาตอนนี้ยังฝันเฟื่องว่าจะเช็คบิลไอ้ตาเหล่นู่นนี่นั่นขนาดดิฉันเปรียบเทียบแค่อีปารีนารุกป่าฝ่ายค้านยังทำอะไรกะหรี่ในสภาคนนี้ไม่ได้พูดถึงปารีนาดิฉันไม่ได้ปรักปรำว่าเขาเป็นกะหรี่นะคะดิฉันมีคลิปค่ะใครอยากเห็น แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามานะคะเดี๋ยวดิฉันจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่หน้าจอค่ะ แล้วฝ่ายค้านจะฝันไปถึงไหนคะไอ้นาฬิกาเพื่อนนี่ยิ่งหนักนะคะหมูเขี้ยวตันค่ะฝันร้ายของฝ่ายค้าน ไอ้พรรคการเมืองอุบาทพอๆกับพรรคทหารที่สร้างความฝันเพ้อเจ้อในสภารังโจรพวกคุณเหมือนขยะขยะที่ใกล้รอวันเผาทำลาย มาจนถึงวันนี้ไอ้ตาเหล่ยังเป็นทองไม่รู้ร้อนไอ้ตาเหล่ไม่กลัวพวกฝ่ายค้านในสภาแม้แต่คนเดียวมันขำพวกคุณด้วยซ้ำดิฉันก็ยังขำเลยค่ะสู้ภายใต้รัฐธรรมนูญหัวควยของโจรห้าร้อย ไอ้ง่อยพรรคฝ่ายค้านนี่น่ารำคาญจริงๆ ทหารไอ้ตาเหล่เนี่ยมันเครียดกับเยาวชนรุ่นใหม่ โน่นม็อบที่รู้ทันมันน่ะรู้ทันกระทั่งพ่อมันเข้าใจไหมคะนักการเมืองทั้งหลาย วันนี้รัฐบาลโจรห้าร้อยลำลึกถึงวันตายไอ้บอดภูมิพลแต่ไร้เงาไอ้จันทานวชิราลงกรณ์ไอ้จันทานนี่มันรู้ดีว่ามันทำให้พ่อมันตายวันไหนรัฐบาลโจรห้าร้อยก็มั่วได้ใจเอาวันนี้มาติดต่างว่าไอ้บอดตายลูกชายมันยังไม่มาไอ้จันทานขอวิจัยรูดีกว่าฮาเร็มวันนี้อากาศเป็นใจมืดมืดเย็นเย็นซุดไอเข้าไปสุขใจกว่าจะมารำลึกถึงไอ้พ่อขี้ตืด โดนตืบตายห่าก็ดีแล้ว จบข่าวพระราชสุนัขขี้เรื้อน ส่วนไอ้แดงลูกไอ้สัตว์จอร์จจะบวช อายุถึงเกณฑ์บวชเสือกไม่บวชไอ้เวรตะไล คนใกล้ตายเอ่อพอตอนแก่ใกล้ตายแล้วจะมาบวชเสียผ้าเหลือง เหมือนไอ้แปะเลย น่าจะพาไอ้ไอ้ปั๊ดไปบวชด้วย ทำคดีหมู่บ้านกลับกรอกไม่ลงตัว ปิดไม่มิด ไอ้สัตว์นรก ยาเสพติดตระกูลมหิดล คนขายยามันเส้นใหญ่เข้าใจไหมคะ เด็กรับเคราะห์แทนจนไปเกิดใหม่ คดียังไม่ไปไหน ไอ้ลุงพลก็สบายไป กล้าๆหน่อยนะ ไอ้สุวัฒน์แจ้งยอดสุข มึงกราบลุงพลซะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นักสู้รุ่นใหม่นะคะ สู้ต่อไปค่ะ ต้องสู้ให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ